สวัสดีครับพบกับหรั่งนะครับที่ช่องรถตู้มือสองคัดเกรด เอ นะครับ ก็เมื่อวาน รีวิวม่วงน้อยไปนะได้รับการตอบรับดีมากๆนะไม่รู้ว่า เอฟ ซี หรือลูกค้า พลาดกดเข้ามาดูนะก็ได้จองมาหนึ่งคันนะครับสำหรับช่องนี้นะสำหรับช่องนี้ก็วันนี้ก็เลยพามาดูตัว Commuter นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด อีกคันหนึ่งนะครับไมล์ไม่เกินแสนนะไมล์ตัวนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ อ่าก็ ตัวนี้นะครับมาด้วยตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยแล้วก็ไฟ multi-reflector นะครับ อ่ามีไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลย อ่า ถือว่าคันนี้ก็เป็นสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับถือว่าไมล์ไม่เกินแสนด้วยนะ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ อ่า ก็ อ่า กระจกมองข้างนะครับก็ทำเป็นตัวสีดำนะครับ กระจกมองข้างสีดำ ตัวยางนะครับขอบสิบห้า อ่า ตัวยางขอบสิบห้านะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะใช้งานได้ยาวๆแน่นอนยังใหม่อยู่เลยนะครับตัวนี้ยังใหม่อยู่เลย ใช้งานได้ยาวๆเลย อ่าก็ภายในนะครับตัวนี้จะแต่งเป็นเบาะ วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งเป็นเบาะ วี ไอ พี มาแล้วนะมีเครื่องเล่น ซี ดี นะครับมีเครื่องเล่น ซี ดี ให้ <coughs> เบาะเบอร์เดิมหมดนะครับตรงนี้ สวยๆนะตึงๆแน่นๆอยู่เลยนะครับนั่งสบายมากๆนะสำหรับตัวเบาะ วี ไอ พี เขา นี่ แล้วก็ภายในนะครับ ภายในนะตัวเบาะบอกแล้วว่าเป็นเบาะ วี ไอ พี นะ อ่าการนั่งนะครับมันก็จะพอดีเลยพอดีกับหัวเลยนะครับก็จะนั่งได้สบายเลยลูกค้าก็ไม่ต้องไป ทำเพิ่มเติมแล้วนะสำหรับตัวเบาะคือได้สวยๆเลยทุกเบาะคือยังใหม่อยู่เลยนะครับใช้งานน้อยจริงๆนะครับคันนี้ ภายนงภายในจัดเต็มมาให้หมดแล้วนะครับเบาะ วี ไอ พี ทุกตัวนะครับ เบาะ วี ไอ พี ทุกตัวเลย นี่ภายในใสๆกิ๊กๆเลยนะใหม่ๆเลยนะนี่ล้างแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับเพิ่งเข้าเลย ถ้าใน ย่านมินบุรีนะครับต้องแจ้งก่อนเลยว่าบริษัทเพชรยนต์นี่เป็น รถตู้รายใหญ่สุดแล้วนะครับตอนนี้มีเกือบสี่สิบคันเลยให้ลูกค้าได้เลือกเลยแต่ผมก็จะเน้นเอารถ สภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆมาให้ดูน็อตเนิร์ดนะครับตรงข้างประตูสไลด์นี่คือ ไม่มีขยับไม่มีแกะเลย <coughs> สวยๆเลยนะครับ ชนหนักนะครับชนหนัก รถกลับสีหรือว่า น้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับที่เรานี้การันตีให้เลย นี่เป็นรถหน่วยงานแทบทุกคันนะครับแทบทุกคัน เป็นรถหน่วยงานแทบทุกคันนะครับมีเข้าศูนย์ ทุกระยะนะตัวนี้ของเรา นี่ ด้านหลงด้านหลังนะสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับ นี่ นี่น็อตเนิร์ดนะครับไม่มีขยับเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลย สวยๆเลยนะครับมีฝุ่นบ้างนะนิดหน่อยบอกแล้วว่าล้างรอบเดียวนะครับตั้งแต่เข้ามา เพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับคันนี้ ได้สวยๆสดๆเลย นี่กิบกิบนะครับเมงงเมงอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับ อยู่ครบหมดนะ นี่ พื้นเพลินสวยๆเลยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับลูกค้าด้านบนคือใหม่หมดเลยนะแอร์สี่โซนใช้งานได้ครบหมดทุกจุดนะครับระบบไฟใช้งานได้ครบหมดนะครับ ม่านเมินมีมาหมดแล้วนะครับ ม่านมีมาหมดแล้ว อ่าก็ตัวสีนะครับของตัวถัง อ่ามีเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ามีเก็บงานนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมคือสวยเลยนะครับ โดยรวมดูสวยเลย นี่เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเลขไมล์ตามที่แจ้งเลย เก้าหมื่นเก้าพัน กิโล เท่านั้นนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับออปชั่นทุกอย่างใช้งานได้หมดทุกอย่าง ครบหมดนะครับ มีเครื่องเล่น ซี ดี นะครับอย่างที่แจ้งม่านเมินมีมาหมดแล้วนะลูกค้าเอาไปแค่ขับ รับลูกค้าอย่างเดียวเลยใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ การันตีเบาะตึงเปี้ยนะไม่มีขาดไม่มียุ่ยแน่นอนนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมพาดู ด้านหน้านิดนึงนะครับ มาดูด้านหน้านิดนึง ก็เมคอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบนะแต้มส่งแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ ได้สวยนะครับคันนี้ได้สวยเลยไมล์น้อยด้วยนะถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องต่อนะครับด้านนงด้านหน้านี้แปะเปิดไม่มีแน่นอนนะครับ นี่ น็อตเนิร์ดนะครับสวยๆเลยนะครับ รถคันนี้สวยจริงนะครับลูกค้าอยากให้ลูกค้ามาดู หน้างานเลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเลย ตัวนี้ได้เห็นรถกันจะๆนะครับ สวยนะครับคันนี้สวยเลย ถือว่าใช้งานอีกยาวๆแน่นอนนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ Commuter สามจุดศูนย์ เดี๋ยวพาดูตัวเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ต้องแจ้งก่อนนะอันนี้เรายังไม่ได้ ล้าง นะครับยังไม่ได้ทำสปาภายนอกภายในที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ล้างแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับเก็บฝุ่นนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แต่ดูจากเครื่องแล้วลูกค้าจะเห็นเลยว่ายังมีรอยแต้มสีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับเพจเผิดมา ครบหมดนะครับรถสวยๆแน่นอนนะครับที่เรา อันนี้การันตีให้เลยครับ นี่น็อตเน็ตเดิมหมดนะแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับติดต่อมาที่เบอร์หรั่งได้เลยศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองยังว่างอยู่นะครับยังไม่ได้ติดจองเนาะ ก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยอ่า ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอันนี้แจ้งเงื่อนไขมาได้เลยนะครับแจ้งเงื่อนไขทุกอย่างมาได้หมดเลย ยิ่งดีช่วยกันแก้ปัญหาครับเป็นการปรึกษากันเนาะการซื้อรถหนึ่งคันนะครับตรงไหนที่ลูกค้าไม่รู้ อ่ามี การชี้แจงให้แน่นอนนะครับให้ทราบไปพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ ก็ ลูกค้า ติดต่อมาที่เบอร์หรั่งได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง อ่าเบอร์เดิมเลยนะครับโทรตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้หมดเลยก็จบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หารถตู้ดีๆมาให้ลูกค้าดู กันต่อๆไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากๆครับ